สวัสดีทุกคน Say hi my friend ทุกแพลตฟอร์มของแม่หมอใบปลิวนะจ๊ะ สองทุ่มยี่สิบนาที ยี่สิบนาฬิกายี่สิบนาที เมาท์ทูเมาท์กันหน่อย คือวันนี้ไม่ค่อย มือถือไม่ค่อยมือถือจ๋า ไม่ค่อย telephone จ๋าใช่ไหม เพราะว่าวันนี้ทำงานแจว ทำงานแจวค่ะ แล้วก็เมื่อตะกี้รีดผ้าเข้าตู้ใช่ไหมได้ สามสิบ ตัว ทั้งหมดจากทั้งหมด เจ็ดสิบแปด ตัว มีหลายคนถามหมอทางแอปฟ้าว่าหมอรับจ้างเหรอคะ ไม่ใช่ค่ะ ของหมอเอง ตัวคนเดียว ขนาดนี้เลย ถ้าเกิดว่ามีชีวิตอีรุงตุงนางที่แบบว่ามีแบบพันธะภาระครอบครัวเนี่ยจะขนาดไหนเนาะ หมอแค่รู้สึกว่าขนาดหมออยู่บนคานวิเวก คานทองวิเวกของหมออะ วันแต่ละวันผ่านไปเร็วมาก เอาไม่ทัน แล้วบางคนไหนที่เขาแบบมีลูกสักสามคน มีสามี มีอะไร มีทำงานนอกบ้านด้วย บางคนทำงานนอกบ้านด้วยเนาะ กลับบ้านมาก็ทำอาหารทานเองด้วยนะ ไม่ซื้อแกงถุงนะ หมอแบบนับถือเขามากอะ ที่หมอเห็นคือเขาก็ทำได้จริงๆนะคะ แล้วก็ดูแลอย่างอื่นด้วยแบบจิปาถะหมอแบบ โอ้เจ๋งมาก เจ๋งมากจริงๆ เพราะถ้าเป็นหมอหมอควรจะกรี๊ด กรี๊ด กรี๊ด คือหมอจะซีเรียสมาก ถ้าหมอไม่ได้มีเวลาอยู่กับตัวหมอเอง ทุกวันนี้มันก็แทบจะไม่มีเวลาอยู่กับตัวเองอะ เวลามันเร็วมาก บางทีหมอตื่นนอน เก้าโมง สิบโมง เพราะหมอนอนจะสว่างแล้วใช่ไหมคะ ตื่นโมง เก้าโมง สิบโมง บางวันก็เที่ยงอะไรเงี้ย ไปหาเสบียงแป๊บนึง อ่ะ บ่ายสองแล้ว บ่ายสามแล้ว เอาจะอาบน้ำใส่ชุดนอนแล้ววันนี้อาบน้ำแล้ว ปะแป้งแล้ว จะเอนหลังแล้ว เพราะว่ารีดผ้าไปแล้วยืนรีดแล้ว ตรงเนี้ยเจ็บหมดเลยอะ ไปออกกำลังกายมาด้วยแบบ ไปแบบหมุนสะเอวมาให้แบบ มันก็ดังกุ๊บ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  แต่มันก็ยังยังเจ็บในนี้มาก ต้องโยคะจึงจะดีขึ้นยืดเส้น เดี๋ยวจะไปโยคะด้วย โยคะไม่เป็นไร ทำแค่ท่าแบบเบาๆ ไม่ต้องให้เหงื่อออก เพราะตอนนี้ หนาวนะ คืนนี้กี่องศา ประมาณ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด บ้านสวนดอกชบาประมาณ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ก็จะบอกทุกคนว่า เราเหนื่อยกับการบีบคั้นด้วยเวลา เวลามันหมุนเท่าเดิม แต่หมอคุยเรื่องนี้กับไมค์กัลยกัลยาณมิตรของหมอหรือคนที่มีคลื่นจิตคล้ายๆกันน่ะ หมายถึงคนในลักษณะคล้ายกัน แกปคลื่น แกปของคลื่นจิตเลเวลเดียวกัน ก็จะบอกยู เวลามันเดินเร็วจากเดิมสามเท่านะคะ แต่มนุษย์ถูกหลอกด้วยนาฬิกาที่แขวนไว้ข้างขวาฝา แล้วก็มันบอกว่า เออ นี่สามทุ่มนะ เก้าโมงนะ แต่ทุกอย่างมันเร่ง speed ไปสามเท่าอ่ะ จากประมาณสามสิบปีที่แล้วอ่ะ งงไหมที่หมอพูด แล้วเขาก็รับฟังหมอตลอดนะ เขาก็ไปก็ว่า เออ เร็วจริง เดี๋ยวไอก็ไปรดน้ำกล้วยไม้นู่นนั่น แป๊บเดียวก็ค่ำแล้ว เดี๋ยวเขาทำอาหารนั่นนู่นนี่ เขาก็เป็นชีวิตสันโดษแบบหมอนี่แหละ ยังไม่ได้ออกเหย้าออกเรือนอะไร เร็วมากยู เขาก็อยู่ตัวเองแบบหมอดูซีรีส์ดูนี่นั่น จนเมื่อไม่กี่วันน่ะหมอเอาบทความที่หมอไปเจอมาที่มีคนเริ่มตีแผ่เรื่องนี้ คนที่มีตบะจิตอ่ะ แล้วหมอเนี่ยยูเห็นไหม มีคนเริ่มคิดแบบคลื่น มันตรงกับคลื่นจิต ไอ้พ่อหมอเป็นคนพูดทุกอย่างจากคลื่นจิต หมอไม่ได้พูดแบบเรียกกระแสนะคะ หมอพูดจากคลื่นข้างในของหมอเวลา คือคลื่นจิตอะ เก็ตเข้าใจคำว่าพลังงานจิตไหม อืม นั่นแหละ แล้วเราก็บางอย่างหมอเลยคบกับมนุษย์ที่นี่ไม่ได้ เพราะว่า หมอต้องอยู่กับคนที่มันมีตบะจิตด้วยกันนะหมอจึงจะแฮปปี้ไม่งั้นมันจะมันจะไม่ทันกันนะเวลาคุยอะไร ไอสิ่งที่เรารู้แจ้งแล้วอ๋อฝั่งนี้มันจะแบบบ้าหรือเปล่าวะดูละครเยอะหรือเปล่าเก็ตไหมเพราะเขายังไม่ตื่นมากพอไงหมอก็เลยตั้งแต่เด็กจนโตแบบ เพื่อนที่ดีที่สุดคือข้างในหมอเอง มิติ ชาติภพอะไรอย่างเงี้ยค่ะเนอะวันนี้พูดวกไปวนมาเริ่มหิวข้าวด้วยแล้วก็หนาวด้วยแล้วก็เหนื่อยด้วยเพลียอองๆเนาะไปละฝันดีราตรีสวัสดิ์นะจ๊ะ ไม่รู้จะไปหิวข้าวหรือไปเอนหลังก่อนหรืออะไรก่อน หรือทยอยตอบไลน์ก่อนหรืออะไร แต่รู้สึกว่าวันนี้แบตเตอรี่น้อยมากอะไปแล้วนะทุกคน อยากจะร้องเพลงแต่วันนี้แบตเตอรี่น้อยมาก รักวันวานให้ความเจ็บช้ำ เคยทำให้คนอย่างฉันลำบาก ก็รู้ดีไม่เคยลืม ไม่ได้ละ รักครั้งใหม่ได้ดูฟินจ้ะไปละ บ๊ายบาย เหนื่อยวันนี้เพลียมาจากข้างในเลยแล้วอาการป่วยก็ยังไม่ดีขึ้นเท่าไหร่ ไปแล้วนะจ๊ะนะจ๊ะ บ๊ายบาย Love you.